กลับสู่ช่วงที่ 3 ค่ะกับรายการแชมป์ จัดไป วันนี้จัดไปอย่างแน่นอนค่ะพาออกมานอกสถานที่กันอีกแล้วตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าร้านกุ๊กกูยากินิกุคาเฟ่นั่นเองค่ะซึ่งเป็นร้านปิ้งย่างที่สไตล์ไม่เหมือนใครจะเป็นแบบไหนและจะทีเด็ดขนาดไหนที่ได้เกริ่นไปแล้วว่านั่งทานกันในห้องอาบน้ำเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าจะกินกันยังไงค่ะตามมาเลย ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นนั่งทานกันในห้องอาบน้ำแล้วจะทานกันยังไงทานกันท่าไหนจะเด็ดขนาดไหนคนไทยจัดไป ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วค่ะพี่เคียงนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหจะบอกว่าหน้าตาก็ญี่ปุ่นแล้วมิวก็เลยเอาหมวกมายืมใส่ก็จะได้หน้าตาคับแคบค่ะเหมือนคนญี่ปุ่นมากถามนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่ากุ๊กกูหรือเปล่าคะแปลว่าอะไร
ใช่ จริงๆก็มาจากกูคุกกันแหละคือกูเป็นคนทำอาหาร
อ๋อ
พี่เคียงอยู่กับน้องๆน้องๆจะเห็นว่าเวลาพี่อยู่กับหลานๆแล้วมีความสุขเวลาหลานๆเรียกกู
อ๋อแล้วเราเรียกพี่เคียงว่ากู
มันก็เลยเป็นที่มา ใช่ ว่ากูเคียง
อ๋อก็เลยตั้งชื่อร้านว่ากุ๊กกู
ใช่
ตั้งเหมือนเป็นชื่อร้านตัวเองไปเลย
อาจจะด้วยบ้านเราพ่อเราชอบทำอะไรกินอร่อยๆที่บ้าน
อ๋อเห็นบอกว่าเมื่อกี้เห็นบอกว่าพ่อพี่เป็นเชฟ
พ่อเคยเป็นใช่พ่อไปทำร้านอาหาร
อ๋อ
ก็ได้ประสบการณ์การกินจากพ่อนี่แหละแล้วก็ทำให้เราได้เจอได้กินอะไรอร่อยๆ
อ๋อ แล้วแรงบันดาลใจในการเปิดร้านแบบสไตล์ปิ้งย่างที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะอย่างเช่นห้องอาบน้ำแล้วก็ให้นั่งทานข้าวหรือว่ามีตัวการ์ตูนอะไรเยอะๆแยะๆมากมายคือทำไมต้องทำสไตล์แบบนี้คะหรือว่าเราชอบหรือว่ายังไงคะ
มันเป็นความฝันแก่ตอนเด็กเวลาที่เราตื่นมาวันอาทิตย์ใช่ไหมวันหยุดตื่นมาก็พ่อกับแม่ทำกับข้าวให้กินแล้วก็นั่งดูการ์ตูนกินข้าว
ค่ะ อืม อ๋อ
มันก็เลยเป็นความฝันตั้งนานแล้วแหละที่เราอยากจะทำร้านที่ให้ความรู้สึก
ไม่เหมือนใคร
มันอยู่บ้าน และด้วยความที่เราชอบอาหารญี่ปุ่นชอบสไตล์ความละเอียดของญี่ปุ่น
อืม อึดอัดมากเลย
ก็เลยเป็นที่มาของร้านนี้เราก็เลยเอาคอนเซ็ปต์ของความเป็นญี่ปุ่นมาแล้วก็มาเอาตัวการ์ตูนมาเดินเรื่องราวในร้านแล้วเราก็มาทำ
อืม อ๋อเพราะตัวพี่ชอบตัวการ์ตูนอยู่แล้วด้วย
ใช่พี่ชอบคินิคุแมนชอบโรโบคอน
ค่ะ
ครับผม
เป็นตัวการ์ตูนที่พี่บอกว่าทำความดี
การ์ตูนตัวนี้คลาสสิกมากมันเป็นตัวทำความดีเวลาทำความดีเสร็จปั๊บมันจะออกมาเป็นเหมือน ticket มาบอกว่าวันนี้คุณทำความดีในระดับไหน
อืม
เป็นการ์ตูนที่ดีนะ
เราต้องไปเปิดย้อนดูเพราะพี่บอกว่านานมากแล้ว <laughs> คือเราไม่ทันไม่ใช่เราหรอกค่ะอาหารที่พี่เอามาเนี่ยของนี่นำเข้ามาจากที่ญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคะ
มีบางส่วนนำเข้าญี่ปุ่นด้วยแล้วบางส่วนก็จะเป็นวัตถุดิบจากเมืองไทยนี่แหละ
ไหนๆก็มาถึงร้านที่แบบแตกต่างสไตล์ไม่เหมือนใครแล้วเลยอยากให้พี่เฮงช่วยแนะนำเมนูไหนที่แบบเด็ดๆของร้านคือมาแล้วแบบต้องสั่งเลย
ต้องสั่งเลย
เอาที่พี่ชอบด้วย
วันนี้พี่ก็แนะนำพี่ก็จะชอบข้าวหน้าเนื้อ200 ปี
อันนู้นใช่ไหมคะ
อันนี้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววิวขอชิมด้วยนะคะเมนูทำไมต้อง200
ได้เลยครับ
ปีพี่เคียงอธิบายเลยหนูกินไปด้วย
มันมาจากไอ้การ์ตูนเรื่องคินิคุแมน
อ๋อ
มันเป็นหนังมวยปั้มพี่ชอบตอนดูเวลาถ้าเกิดเขาหน้าตาจะไม่ดีตอนยังไม่ได้กินข้าวแต่เมื่อไหร่ที่เขาได้กินข้าวหน้าเนื้อแล้วหน้าตาเขาจะหล่อขึ้นมาทันทีเลย
เขาจะมีความสุขอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เขาจะมีพลังอะไรเงี้ยครับ
อ๋องั้นเดี๋ยววิวขออนุญาต
ก็เลยเป็นที่มา
นุ่มแล้วก็ติดมันๆเมนูต่อไปดีกว่าค่ะอันนี้อร่อยมากเป็นเหมือนข้าวผัดนี่ค่ะข้าวผัดแล้วใส่เนื้อลงไปอร่อยอร่อย
ใช่ครับนิด มาลองดูมาลองดู
เมนูต่อไปเลยค่ะ
งั้นเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นชาบูนูเดิลแล้วกันพี่กำลังทำตัวใหม่มาตัวนี้รสชาติมันเป็นไทยก็คือจะเป็นชาบูนูเดิลต้มยำต้มยำใช่
ชาบูนูเดิลต้มยำคือเหมือนกับว่าเป็น
เอามาผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับญี่ปุ่นใช่
ให้เป็นน้ำต้มยำ อ๋อแต่ถามนิดนึงนะคะญี่ปุ่นเขาทานเผ็ดไหมคะ
ไม่ค่อยเผ็ดครับ
ใช่ไหมแต่ว่านี่ทำให้รสชาติมันเผ็ด
จะไม่เหมือนเกาหลีเกาหลีจะเผ็ดไง นี่จะเป็นรสชาติไทยๆหน่อย
เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเลยค่ะคุณผู้ชมไม่แต่อร่อยนะ
ใช่แต่วัตถุดิบเนี่ยอย่างเงี้ยหมูยอเราก็สั่งทำของเราเอง นะครับหมูเราก็ใช้เกรดดีเลย
อ๋อ
นะครับ
ก็คือว่าเน้นวัตถุดิบที่ดี
ใช่แล้วส่วนเส้นเนี่ยก็จะเป็นเส้นวุ้นเส้นญี่ปุ่น
อ๋อเอ้ยหนูไม่เคยกินนะหนูลองชิมแล้วแหละ
นะครับมันก็จะเหมือนวุ้นเส้นแต่เส้นมันจะใหญ่หน่อยเดี๋ยวหนูลองดู
อ๋อ คนไทยน่าจะชอบค่ะอันนี้
ครับ
เมนูต่อมาเลยค่ะ
งั้นก็เอาเป็น อ่ะมีเย็นเทมปุระสูตรของเราเองเลย
มีเย็นเทมปุระ
มันจะมีวาซาบิกับ ผลส้มยุสึเราต้องตีเวลากินเนี่ยเราต้องตีกับซอสเนี่ยเข้ากัน
ตีอย่างนี้เหรอคะนี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างนี้เหรอคนเหรอ
ใช่ครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับก็คือตัวนี้ครับ นี่ฮะอย่างนี้แล้วก็คนเข้าไป
มีกลิ่นของวาซาบิที่ผสมลงไปเข้ากับเส้น
มีเย็นถ้าจะกินให้รู้สึกจริงๆเนี่ยมันต้องหลังจากกินไปแล้วเราจะรู้สึกถ้ามันดีเนี่ยใช่
เย็น
after taste มันจะมีความหอมของมัน
อันนี้ก็ผ่านค่ะ
ต้องมาลองต้องมาลอง
อันสุดท้ายที่พี่บอกแนะนำ
ก็เป็นชาบูเนื้อสูตรซุปของพ่อพี่
พ่อพี่นี่เป็นคนไทยใช่ไหมคะ
เป็นคนไทยครับ
หน้าพี่เหมือนญี่ปุ่นมากเลยตอนแรกหนูสงสัย สั่งก็คือสั่งว่าชาบู
ก็ชาบูเลยครับจะเป็นเนื้อหรือจะเป็นชุดหมูญี่ปุ่นเขาจะใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดมาทำอาหารเพราะเขาสอนเราอยู่แล้วว่าถ้าวัตถุดิบดีทำอะไรมันก็อร่อยเกิน 50% ละ อันนี้นอกนั้นก็อยู่ที่กรรมวิธีในการที่เราทำ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างน้ำซุปก็จะออกแนว
วิธีทานก็จะ
ต้องแนะนำหนูด้วย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนน้ำซุปเนี่ยทำมาจากปูกับสันหลังหมูใช่ครับ
น้ำซุปทำจากปู ค่ะ
วิธีทานตอนแรกก็เราเปิดมาก็ให้น้ำมันให้อุณหภูมิมันเข้าที่ก่อนวิธีจะทานชาบูที่ดีแนะนำให้ ทานผักก่อน
ทำไมต้องกินผัก
แล้วค่อยทานเนื้อจริงๆแล้วมันจะดีกับร่างกายด้วยคนเราเวลาทานอะไรทานผักก่อนว่า
มันทำให้ฟูในท้องใช่ไหม
มัน ไม่ใช่ <laughs> มันทำให้ดึงสารอาหารเข้าไปได้ดีกว่า
แล้วมันจะกินเนื้อได้น้อยลงนะหนูว่า อ๋อ น้ำซุปปูทำไมต้องใช้ปูอะคะพี่เคียง
จะทำมาจากปูทะเลมันจะหอมครับมันจะหวาน
แล้วเวลาทำเนื้อค่ะให้ต้องให้มันสุกเยอะไหมคะพี่เคียง
ก็แล้วแต่เราชอบครับนะครับเนื้อถูกคัดมาแล้วเป็นเนื้ออย่างดีก็ทีละชิ้นนะครับ
อ๋อใส่ทีละชิ้น่
ใช
พี่เคียงกินกับวิวแล้วก็แล้วกันคนละชิ้นจบ โอเค นี่อันนี้เสร็จแล้วชิ้นหนึ่งเมื่อกี้พี่ใส่
ลองดูครับ
นุ่มมากทุกตัวเลย อร่อยมาก
เดี๋ยวให้ลองหมูด้วย
ติดมันด้วยค่ะอร่อย
<laughs> มันต้องติดมันถึงอร่อย
หมูก็นุ่มต้องผ่านวิธีการหมักอะไรไหมคะพี่เคียง
ใช่ครับแล้วก็จะมีสูตรของเราเวลาเราเอามาเสร็จเราก็หั่นแล่เก็บไว้แล้วก็ไดเอทไว้ทุกอย่าง
โอ้จะบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยแล้วก็ถ้าเกิดถามว่าวิวชอบไหนมากที่สุดพี่เคียงเดาใจวิวว่าชอบไหน
<laughs> นี่หรือเปล่า
ใช่กับข้าวผัดสองอันอร่อยมากจะบอกว่าชอบทานมากแล้วก็เมนูนี้ถือว่าถ้าเกิดใครอยากทานร้อนๆเนี่ยแล้วก็ชาบูมากับเพื่อนหลายๆคนนะคะสังสรรค์กันได้เลย
แตกต่างอย่างที่อื่นแน่นอนที่นี่ขายดีมาก
ใช่ค่ะเพราะว่าน้ำซุปไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนที่อื่นเลยครับแล้วเนื้อ
ต้องมาชิม
ทั้งเนื้อหมูแล้วก็ เนื้อวัวคุณภาพดีรับรองมาพิสูจน์ได้ครับ
มาพิสูจน์ได้เลยที่ร้านนี้ค่ะ
มาลองใช่ครับ
ดู ดูรูปปากแล้วครับ ถามนิดนึงค่ะอนาคตจะขยายสาขาเพิ่มอีกไหมคะ
แน่นอน
มีแน่นอนตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะพี่เคนตอนนี้
มีแน่นอน ตอนนี้พี่เริ่มที่นี่สาขาแรกครับเพิ่งเริ่มใช่
สาขาแรกเปิดประมาณนานหรือยังคะ
พี่ยังเปิดมาได้ประมาณสักน่าจะปีนึงแล้วครับแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำโปรโมทอะไรเท่าไหร่ครับประมาณปีนึงแล้ว
1ปีแล้ว สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่เกียงฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยว่าถ้าเกิดอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยากทำร้านอาหารเป็นของตัวเองอยากแนะนำอะไรคุณผู้ชมบ้างคะที่แบบไม่เหมือนใครแบบนี้
ครับ ถ้าเรารักที่จะทำอะไรก็ทำตามฝันนะไปให้มันสุดที่สุดหาข้อมูลเยอะๆ
สุดแล้วล่ะค่ะพี่ค่ะ ร้านพี่นี่หนูแบบเข้ามาไม่เหมือนใคร
หาข้อมูลเยอะๆแล้วก็พี่เชื่อว่าคนเราทุกคนก็อยากทานของดีอยู่แล้วใช่ไหมถ้าทานของดีมันก็ดีสุขภาพทุกอย่างเพราะนั้นก็แนะนำให้เลือกวัตถุดิบที่ดี มันก็เป็นพื้นฐานที่ดีละถ้าเราวัตถุดิบดีเราจะทำอะไรก็อร่อยต่อยอดได้ละจากนั้นก็อยู่ที่ว่าเราจะพัฒนาสูตรอาหารของเราด้วยความเป็นเรา
ต้องเหนื่อยนิดนึงเนาะพูดถึงอะ
ไม่มีอะไรไม่เหนื่อยครับในชีวิตนี้ <laughs> ใช่เราต้องทำ
เหนื่อยถึงจะประสบผลความสำเร็จค่ะโอ้โหวันนี้จะบอกว่า ได้ความรู้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็พี่เคียงนี่เป็นคนมีประสบการณ์เยอะแยะมากเกี่ยวกับเรื่องอาหารวันนี้ดีใจมากที่ได้มาทานที่ร้านของพี่
ครับโอเคครับ
อ๋อเตรียมบัตรไว้ให้หนูด้วยต้อง
ก็ลองให้ แฟนรายการของวิวเนาะมาลองทานดูก็เป็น
ค่ะ
gift voucher 5ใบ นะครับก็แล้วแต่วิวจะไปทำอะไรยังไง
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ถ้าเกิดใครอยากได้นะคะนี่เลยค่ะใบละ 3,000 บาท 5 ใบนะคะเราจะแจกในรายการติดตามอินสตาแกรมของวิวแล้วก็พี่แชมป์ดีๆค่ะนี่ค่ะขึ้นตามด้านล่างแจกอย่างแน่นอนคุณผู้ชมแล้วก็มาทานได้เลยฟรีๆ 3,000 บาทค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เกียร์ขอบคุณค่ะนี่ค่ะ
ครับเหมือนกันครับขอบคุณครับ